อืม สาหร่ายจาบันกินกับอะไรก็อร่อยอ่ะสั่งเพิ่มดีกว่า นี่นี่ไง Shopee ห้าโมงเย็น สิบ สิบอืมเรียบร้อย เอา ไงคุณพัทรวดีวันนี้ไปโดนตัวไหนมาจ๊ะโดนดีนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้นะคะคุณมะเดื่อต่อไปนี้ต้องเรียกว่าคุณนิชากรค่ะ
ฮะ นี่แกเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอตั้งแต่ฉันรู้จักแกมาเนี่ยเปลี่ยนไปห้าครั้งแล้วนะ
ก็ฉันไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าจะได้งานถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นนิชากรเพราะว่าเป็นชื่อมงคลเหมาะกับคนที่เกิดวันพฤหัส มีความหมายว่าบ่อเกิดแห่งสิ่งบริสุทธิ์ ช่วยเสริมดวงเรื่องงานแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตา
นี่แกต้องเปลี่ยนชื่อทุกครั้งที่สมัครงานใหม่เลยเหรอ เชื่อหมอดูอะไรขนาดนั้นล่ะ
แต่หมอดูคนนี้ดังมากเลยนะ ฉันไปเจอรีวิวมา ดาราดังตั้งหลายคนให้หมอดูคนนี้แหละเสริมดวงให้ ฉันจองคิวมาเดือนๆกว่าจะได้คิวอะ
ฉันถามแกจริงๆนะถ้าเขาให้ชื่อมงคล ที่แบบเฉยเชยอ่ะอย่างเช่นดาวพระศุกร์ดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยแกจะกล้าเปลี่ยนนะ
บ้า ใครเขาจะให้ชื่อเชยๆแบบนั้นมาแหละ ไม่คุยด้วยแหละ ฉันไปอาบน้ำดีกว่า
จ้าคุณนิชากรขอให้คราวเนี้ยได้งานสมใจแล้วกันนะคะ อืม แกเอาชามะนาวใช่ไหม
อืม
โอเค
แกดูนี่ดิ กระเป๋าสวยอ่ะ มีตั้งหลายสี ช่วยเลือกสีหน่อย
อุ้ยสีนี้ก็สวยนะฉันว่าสีดำอ่ะเรียบหรูดูแพงใช้ได้หลายโอกาสด้วย
ไม่ได้แกสีดำอ่ะ เป็นสีกาลกินีของคนเกิดวันพฤหัส สีแดงดีกว่า ส่งเสริมเรื่องงานด้วย
แล้วแกจะมาถามฉันทำไมเนี่ยฮะ
ก็ฉันอยากมีคนช่วยคิดบ้างอะไรบ้างอ่ะ
ทั้งๆที่แกก็มีตัวเลือกอยู่ในใจอยู่แล้วทีหลังก็อย่ามาถามให้ฉันเสียอารมณ์
แหม แค่นี้ทำเป็นงอนไปได้ และแกจะเอาด้วยปะ จะได้สั่งพร้อมกันเลย แกเกิดวันศุกร์ ต้องใช้สีฟ้า หรือไม่ก็สีชมพู จะได้ส่งเสริมเรื่องงาน
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบสีหวานๆถ้าแกอยากสั่งก็สั่งไปเถอะฉันไม่เอาด้วยหรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิชากร จากบริษัทห้าโมงเย็น แชนแนล นะครับ ผมโทรมาแจ้งให้ทราบว่า คุณผ่านการสัมภาษณ์ และให้เข้ามาเริ่มงานได้เลยวันจันทร์หน้าครับ
จริงเหรอคะเฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมแก ชื่อใหม่ของฉันนะปังจริง ฉันได้งานแล้ว
ขอรับแกอะเพราะความสามารถเถอะ อะไรเอะอะก็ดวงเอะอะก็ดวง
ไม่รู้อ่ะ ก็ฉันเชื่อแบบนี้ ถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วอ่ะ พาฉันไปซื้อเสื้อหน่อยนะ วันจันทร์ก็ต้องใส่เสื้อสีอะไรนะ ที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่
แต่งให้มันรู้จักกาลเทศะก็พอมั้ง
ๆ วันจันทร์นะ ต้องสีเหลือง
สวัสดีจ้าฉันแป้งนะ เป็น sales support
เราฟ้านะ เป็นเซลล์เหมือนกัน
มีอะไรก็ถามเราได้นะ ว่าแต่ฟ้าชอบดอกไม้เหรอ
อ๋อ อันนี้ดอกไม้มงคลอ่ะ เสริมฮวงจุ้ย ช่วยให้งานราบรื่น
เออ นี่สองคน นี่ฟ้านะ เป็นเซลล์
เรานายนะ อยู่ฝ่ายจัดซื้อ
เรานัดนะเป็นเซลล์เหมือนกันอะเรื่องงานเนี่ยถามเราได้เลย
ตอนที่ไปกินข้าวต้อนรับฟ้ากัน วันนี้นัดไม่มีลูกค้าใช่ไหม
อืมแต่ว่าหัวหน้าให้สอนงานฟ้าเขาก่อนอะแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายค่อยว่ากันนะ
ในฟ้า ฉันขอเตือนเลยนะ อย่าไปหลงเสน่ห์ไอ้นัดมัน เห็นหล่อๆแบบเนี้ย เจ้าชู้จะตาย เซลล์คนก่อนหน้านี้ที่ลาออกไปอ่ะ ก็เพราะมันนี่แหละไปหักอกเขา
จริงดิ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จริงอะสิ ส่วนนายอะขี้อายหน่อย แต่คบได้นิสัยดี
เราซื้อขนมมาให้ แบ่งกันกินนะ
ขอบคุณนะ
ให้แบ่งกันกิน แต่วางไว้โต๊ะฟ้าเนี่ยนะ มันยังไง ไหนเล่าสิ
พูดไปเรื่อยอะแก จะกินไม่กิน
กินสิ เอามานี่
แล้ววันนี้ฟ้าไม่ออกไปหาลูกค้าเหรอ
ไปดิ รอนัดอยู่ ฮัลโหลนัด โอเค รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ ไปก่อนนะ ไป
นาย แกทำใจหน่อยนะ แกไม่ใช่คนดวงสมพงษ์กับฟ้ามันหรอก แปลกเนาะ ยังมีคนเชื่อแบบนี้อีกอะ
ยังไงอะแป้ง มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องดวง
ก็ฟ้าดิ บอกว่านัทเป็นผู้ชายที่โง่เฮงดี ใครได้เป็นคู่ชีวิตด้วย ก็จะช่วยกันเสริมดวง อยู่ด้วยก็มีแต่ความโชคดีอะ แต่เนี่ยก็ไม่คิดนะ ว่าจะยังมีคนเอาเรื่องดวงมากำหนดชีวิตตัวเองขนาดนี้อะ
อยู่นี่นี่เองทำไมฉันโทรหาไม่ติด
เออฉันก็เพิ่งกลับมาถึงนี่แหละ
แล้วนี่โทรศัพท์แกเป็นอะไรอ่ะ แม่แกโทรมาหาฉันเนี่ยบอกว่าติดต่อไม่ได้เลย
มาถึงก็บ่นไม่หยุดเลยนะแล้วจะโทรติดได้ยังไงล่ะก็ฉันเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่มา
นี่อย่าบอกนะว่า
ก็หมอดูแนะนำมา พอดูหมอเสร็จฉันก็รีบไปเปลี่ยนเบอร์เลย
มีปัญหาอะไรถึงไปดูดวงมาอีกล่ะ รอบก่อนเปลี่ยนชื่อวันนี้เปลี่ยนเบอร์อีก
ก็พอดีช่วงเนี้ยฉันหาลูกค้าไม่ค่อยได้หมอดูบอกว่าเบอร์ฉันเนี่ยมันมีเลขไม่ดีอยู่ให้รีบไปเปลี่ยนเบอร์ซะจะได้คุยงานราบรื่น
แล้วเปลี่ยนเบอร์แบบเนี้ยเดี๋ยวลูกค้าก็ติดต่อไม่ได้อีก
เออน่ะเดี๋ยวฉันค่อยแจ้งลูกค้าเองแหละ
งั้นก็ตามสบายจ้ะอย่าลืมโทรหาแม่แกด้วยล่ะ
จ้ะ
ฟ้า หัวหน้าเรียกไปทำไม งานมีปัญหาหรือเปล่า
โดนบ่นมาดิที่เปลี่ยนเบอร์แล้วไม่แจ้งลูกค้าติดต่อไม่ได้ลูกค้าก็เลยโทรไปโวยวายกับหัวหน้าแล้วฉันก็เลยโดนสวดยับเนี่ย
เอาแล้วนี่ไปเปลี่ยนเบอร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกเลยแล้วได้ตั้งโอนสายไปไหม
ฉันเอาซิมเก่าไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้เลยไม่ได้ทำ
แล้วนี่ฉันเพิ่งให้เบอร์ลูกค้าไปเขาก็ติดต่อแกไม่ได้สิ
ขอโทษทีนะวุ่นวายไปหมดเลย
คราวหลังจะเปลี่ยนอะไรก็แจ้งเพื่อนร่วมงานด้วยนะฉันจะต้องแจ้งลูกค้าอีกเนี่ย
ฟ้า เดี๋ยวช่วยเซ็นเอกสารอันนี้ให้หน่อยนะใบสั่งผลิตสินค้าหัวหน้าเซ็นไว้ให้แล้วอะ
แป๊บนะ หาปากกาแป๊บ อ้าว อยู่ใบเมื่อวานแน่เลยอะ ลืมเอามาเหรอ
ก็เล่นเปลี่ยนกระเป๋าวันละสีเลยอะเจ็ดวันเจ็ดสีเลย
แหมมันก็ต้องมีเสริมดวงกันหน่อย เฮ้ยนั่นไงปากกา
เอ้ย โห เอกสารเปียกหมดเลยอะต้องส่งวันนี้ด้วย
งั้น นาย ช่วยปริ้นเอกสารให้ใหม่หน่อยได้ไหม เดี๋ยวฟ้าให้หัวหน้าเซ็นเอง
แต่เวลาเนี้ยหัวหน้าน่าจะออกไปแล้วนะเพราะว่ามีลูกค้า
อุ้ยเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่ แป้งขอเบอร์หัวหน้าหน่อยสิ
อืม
หัวหน้าคะนี่ฟ้าเองนะคะ เอ่อตอนนี้หัวหน้าอยู่ไหนเหรอคะจะกลับเข้ามาออฟฟิศอีกไหมคะ
ฉันออกมาพบลูกค้า ไม่น่าจะได้กลับออฟฟิศแล้ว
หัวหน้าไปพบลูกค้าที่ไหนเหรอคะเดี๋ยวฟ้าไปหาค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า เรื่องด่วนจนรอไม่ได้เลยเหรอ
พอดีว่ามีเอกสารที่ต้องเซ็นด่วนนะคะต้องส่งให้โรงงานวันนี้ไม่งั้นผลิตไม่ทัน
แต่ฉันเซ็นให้นายไปแล้วนะ
เอ่อ คือ
งั้นเอามาให้ฉันเซ็นละกัน ที่บริษัทคุณชลดา แถวสีลม คุณรู้จักใช่ไหม
ค่ะค่ะเดี๋ยวฟ้าตามไปนะคะ
ฟ้า คุณอ่านส่งเมลมาบอกว่าจะส่งเคลมสินค้าให้เซลล์ไปรับที่รังสิตอะแต่ก่อนสี่โมงนะเพราะอาทิตย์หน้าบริษัทคุณอั๋นอะจะหยุดยาว
ให้นัดไปรับได้ไหมอ่ะ
นัดติดลูกค้าที่บางพีอะดิคงมาไม่ทันหรอก
โอ้ย
อ้าว ทำไมวันนี้คุณนิชากรสภาพดูไม่ได้เลยคะเนี่ย
วันนี้วุ่นวายมากเลยอะเมื่อเช้าฉันโดนหัวหน้าบ่นเรื่องเปลี่ยนเบอร์ไม่บอกเขา แล้วก็ทำเอกสารสำคัญเปียกน้ำอีก ต้องถ่อไปให้หัวหน้าเซ็นถึงสีลมนู่นน่ะ แล้วต้องไปเอาสินค้าที่ลูกค้าเคลมถึงรังสิตอีก โอ๊ยวันนี้มันวันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
วันนี้ การงานไม่ราบรื่นเลยนะใส่เสื้อผิดสีไปเนี่ย
ก็ตารางสีมงคลบอกว่าใส่สีขาวแล้วงานจะรุ่ง รุ่งริ่งเหอะ ตกลงมันช่วยจริงปะเนี่ย
นี่แกคิดว่ามันเกี่ยวกับสีเสื้อจริงๆหรอ ทุกวันนี้ที่แกได้งานอ่ะมันเกี่ยวกับความสามารถของแกหรือว่าเกี่ยวกับดวงอ่ะ ฉันขอถามหน่อยนะ สีกาลากินีวันเนี้ย สีอะไร
สีน้ำตาล
นี่แกดูชุดที่ฉันใส่นะ สีน้ำตาล ถ้าสีน้ำตาลไม่ดีจริงอ่ะทำไมวันเนี้ยฉันปิดดีลใหญ่ได้ล่ะ ขายบ้านให้ลูกค้าได้ตั้งสี่หลังวันเนี้ยฉันได้ค่าคอมเป็นแสนเลยนะ
บางทีแกอาจจะฟุกก็ได้มั้ง
นี่แกไม่คิดว่าเป็นเพราะความสามารถของฉันบ้างเลยเหรอ ถ้าวันนี้ฉันขายไม่ได้อะฉันก็ไม่โทษว่าฉันใส่เสื้อสีน้ำตาลหรอกนะ แกลองคิดดีๆนะ ที่ทุกวันเนี้ยแกวุ่นวายมากขึ้นอ่ะ เพราะว่าแกเชื่อเรื่องแบบนี้มากเกินไปหรือเปล่า เอาเถอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วไปเดี๋ยวนี้ฉันพาไปเลี้ยงข้าวเองปล่อยใจสบายๆเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเชื่อฉันสิ
ไม่อ่ะ
ฟ้าทำอะไรผิดนะฟ้าขอโทษนะ
โอ้ย
ฟ้า เป็นไรไหมอ่ะ
ฉันจับได้ว่านัดมีคนอื่นอ่ะ พอจะเอาเรื่องมันก็เลยบอกเลิก
ไอ้นัดนะไอ้นัดคิดไว้ไม่มีผิด
แล้วมันทำอะไรฟ้าไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันก็เคยบอกแล้วนะว่านัดมันเจ้าชู้เป็นไงล่ะทีนี้ไม่ฟังกันบ้างเลยนะ
ไม่เอานะแป้ง อย่าไปซ้ำเติมเพื่อนเลย ฟ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ขอโทษทีมันคันปากอ่ะเตือนจนปากจะฉีกอยู่แล้วไม่เคยจะฟังมันก็หงุดหงิดกันบ้างอ่ะ
แล้วฟ้ากลับบ้านไหวไหม ได้เอารถมาหรือเปล่า
เมื่อเช้านัดไปรับอ่ะก็เลยไม่ได้เอารถมา
งั้นให้เราไปส่งนะ อ่ะ
ขอบคุณนะ อ้าวมะเดื่อ นี่เพื่อนสนิทฟ้าเอง นี่นายนะ
สวัสดีครับมะเดื่อ
เมื่อกี้ฉันไปดูหนังกับนายมา
อ๋อ งั้นเรากลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารับ ไปก่อนนะมะเดื่อ
นี่เปลี่ยนแฟนเสริมดวงด้วยปะเนี่ย เปลี่ยนบ่อยเหมือนชื่อเลย
แกก็พูดซะฉันดูไม่ดีเลย แต่เอาจริงป่ะ นายนี่เมื่อก่อนคืออยู่นอกสายตาฉันมากเลยนะ แต่ว่าเห็นว่าเป็นคนดีแล้วก็สม่ำเสมอ ก็เลยลองเปิดใจดู
เห็นไหมไอ้คนที่มันหลุดมาจากตำราดวงชะตา ยังไม่ใช่คนดีแบบที่คิดเลย ว่าแต่วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่หรอ ห้ามใส่สีแดงนี่
ฉันเลิกหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้แล้วอะแก ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งเลือกสีเสื้อ ไม่ต้องเสียเงินกับของมงคล ใช้ชีวิตแบบสบายๆอะ
เออ ก็ดี อะไรที่ทำแล้วสบายใจอ่ะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ดีหมดนั่นแหละ แค่อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อน หรือทำให้ตัวเองลำบากก็พอ
อ่ะวันนี้มีข่าวดี ฉันปิดดีลลูกค้าใหม่ได้ด้วยแหละ แล้วลูกค้าเก่าก็มาต่อสัญญา ลูกค้าชมใหญ่เลยแก และอาทิตย์หน้านะ ฉันก็จะผ่านโปรแล้ว ได้ขึ้นเงินเดือนด้วย เดี๋ยววันนี้ฉันจะเลี้ยงแกเอง ปล่อยใจสบายสบายทุกอย่างกำลังดีขึ้น ไปหาอะไรกินกัน
อืม ประโยคของฉันนะ เอามาใช้ได้ไงเนี่ย จ่ายเลยค่าลิขสิทธิ์มาเลย
ฉันก็กำลังจะพาไปเลี้ยงข้าวเป็นค่าลิขสิทธิ์อยู่นี่ไงพอปะล่ะ